สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาพบกับฮานอยนะคะเนาะ อยู่ที่ตอนนี้เราอยู่ที่ช่องหวยเด็ดหวยดังกันนะคะ ฮานอยออกเป็นที่เรียบร้อยนะคะเนาะ มาดูผลกันนะคะกับพิเศษเนาะข้างบนออกกันที่670นะคะ ข้างล่าง77เนาะ ไม่ได้มีเนาะไม่มีเลขเบิ้ลนะคะวันนี้แอดไม่ได้เลือกเบิ้ลให้กับเพื่อนๆเนาะ ขออภัยนะคะเนาะ ไปออกที่ชุด77นะคะในชุดรวมเนาะ แล้วเราก็ไม่ได้ เลือกกันไว้นะคะเนาะแอดไปเลือกไว้ที่ นี่กันนะคะ ในชุดวิ่งนะคะ789 890แอดไม่ได้เลือกชุด0ให้เนาะ มาโผล่ในชุดนี้กันนะคะเนาะ ก็ขออภัยนะคะเนาะ เราไม่ได้เลือก ชุดเบิ้ลให้นะคะ มาดูปกตินะคะ169นะคะข้างล่าง85นะคะ เหมือนกันนะคะเนาะแอด เลือกตัวผิดให้กับเพื่อนๆไปนะคะเนาะขออภัยจริงๆนะคะ แอดไปเลือกที่95เนาะ ขออภัยจริงๆเนาะ มาดูชุดวิ่งกันก่อนนะคะ วิ่งเด่นนะคะแอดให้เด่นที่1นะคะลอง0ไปเข้าหลักร้อยนะคะ ก็คือ169นะคะเนาะ ส่วนในชุดนะคะแอดเลือกที่95นะคะ มาโผล่ที่96เนาะ ขออภัยจริงๆนะคะเนาะ ทำไม เลือกไม่ถูกให้กับเพื่อนๆ นะคะ ส่วนล่างนะคะ แอดก็เลือก95นะคะ ไปออก85นะคะ โอ้ยจริงๆเลยนะคะเนาะ ขออภัยนะคะ ไปเลือกตัว ผิดให้กับเพื่อนๆเนาะ พาเพื่อนๆลงเหวกันเลยนะคะวันนี้เนาะ อย่ากดเครื่องกันนะคะเนาะ <laughs> พาเพื่อนๆลงเหวกันนะ มาดู VIP นะคะ3 5 8นะคะข้างล่าง63นะคะ ในชุดนี้เนาะแอดก็เลือก ชุดเด่นนะคะที่สาย5รอง4มาในชุด5นะคะ ชุดวิ่งเราเข้านะคะ เนาะ4ไม่มานะคะไปเข้าในชุด3กันเนาะ ส่วนในคู่ชุดนะคะ เหมือนเดิมนะคะออกตัวเดิมก็คือ85นะคะ ส่วน36แอดไม่มีนะคะแอดเลือกให้เพื่อนๆที่ 26นะคะ เนาะ ไปออก36นะคะ62 63นะคะเนี่ย ถ้ากลับก็จะเป็น626 26 62นะคะ ไม่มานะคะไปโผล่กันที่63 36เนาะ ขออภัยกันนะคะวันนี้เนาะ พาเพื่อนๆลงเหวกันหมดเลยนะคะขออภัยจริงๆอ่ะ ไม่ว่ากันเนาะ มา เราจะมาดูกันต่อนะคะเนาะคำนวณกันต่อในวัน อ่ะวันนี้ก็30แล้วนะคะเมื่อวาน29เนาะ อ่ะวันนี้เราจะมาเอากันเน้นๆนะคะ เนาะจะคัดกันนี่เน้นๆนะคะ อ่ะแป๊บๆก็จะสิ้นเดือนแล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมารับชมคลิปกันนะคะ อ่ะวันนี้แอดมีคลิป ของ แอดจะลงนะคะว่า แอดจะลงคลิปให้กับเพื่อนๆนะคะในเลข รัฐบาลกันเนาะเผื่อเพื่อนๆท่านใดอยากจะสนใจเลขรัฐบาลเนาะ แต่แอดจะลงตัวเลขให้นะคะเนาะ อ่ะ มาดูกันก่อนในชุดนี้นะคะ อ่ะชุดรวมเราวันนี้นะคะ อ่ะชุดแรกนะคะ สาย4นะคะ41 42 43 44นะคะ สาย5นะคะ51 52 53 54นะคะ อ่ะสาย6นะคะ61 62 63และ64นะคะเนาะ อ่ะเบี้ยวนิดนึงนะคะ อ่ะวันนี้แอดได้ทำในชุดนะคะเป็นชุดรวมเนาะ นะคะ มา เพื่อนๆไม่ต้องไปเลือกหมดนะคะ เข้าใจไหมคะ นะ มันจะเป็นชุดรวมเฉยๆนะ ที่แอดจะเลือกให้ก็จะเป็นตัววงกลมนะคะนะวันนี้เราจะทำเป็นวงกลมให้กันเพื่อนๆเนาะ ที่เราจะเลือกกันนะคะเนาะอ่ะ มาขอเพิ่มนิดนึงนะคะ ขอเพิ่มกันที่ 20 50 30 40นะคะ อ่ะ ต่อมานะคะจะขอเพิ่มกันอยู่ที่อีก 24 25นะคะ ขอเพิ่มในชุดนี้นะคะและก็เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือ22นะคะ17นะคะ86นะคะ และก็64นะคะ64มีแล้วขอเพิ่มอีกตัวนี้นะคะเดี๋ยว65นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเลือกตัวนะคะวงกลมกัน วันนี้แอดจะเลือกเป็นวงกลมให้กับเพื่อนๆนะคะเนาะ มาดูเลขวิ่งกันนิดนึงเนาะ เลขวิ่งนะคะวันนี้นะ จะติดกันอยู่ที่ 0 1 2นะคะ อ่ะแอดขอเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะคะก็คือ78นะคะ เนาะ มาดูปกตินะคะ จะติดกันอยู่ที่ ไม่แน่ใจนะว่า จะติดในชุดนี้กันอยู่ไหมนะคะเนาะ5 6 7นะคะ ส่วน VIP นะคะ8 9 0นะคะอ่ะ แอดเลือกมาให้กับเพื่อนๆตามนี้เลยเนาะ มานะคะเดี๋ยวเราจะมาวงกลมกันนิดนึงนะคะเลขที่เลือกเนาะ แอดขอเลือกกันอยู่ที่ 42นะคะ52นะคะ53นะคะ54นะคะ43นะคะ02นะคะ03นะคะ05นะคะ และ04นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ชุดนะคะ อ่ะ9ชุดวันนี้เนาะ ไม่รู้จะมาชุดไหนนะวันนี้นะคะ เพื่อนๆ แอด วงให้ทั้งหมด9ชุดเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในชุดนี้กันนะคะ ที่แอดชอบนะคะ อ่ะแอดขอตัวนี้ด้วยเนาะ ไม่แน่ใจจะ เพื่อนๆชอบไหมนะ อ่ะ เนาะ ชุดแรกที่แอดเลือกนะคะก็คือชุดนี้86 71นะคะ อ่ะติดกันไว้เนาะติดเบิ้ลเบิ้ลไว้นะคะ เนาะเบิ้ลเบิ้ล22ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ อ่ะ เลือกกันอยู่ที่53นะคะ52นะคะ54นะคะและ05นะคะเนาะ อ่ะ1 2 3 4 5 6 7นะคะ ติดกันไว้เนาะในชุดนี้นะ อ่ะ ผิดถูกประการใดขออภัยนะคะเนาะ เดี๋ยวลาคลิปนี้ไปนะคะ แอดก็จะไป ลงคลิปหวยรัฐบาลให้กับเพื่อนๆนิดนึงเนาะเพราะว่า เพื่อนๆอาจจะได้เอาไปเสี่ยงโชคนะคะนะเผื่อท่านใดชอบคลิปรัฐบาลนะ แอดจะมาลงเลขให้นะคะ อ่ะฟันธงกันเน้นๆ6ชุดนะคะและก็วิ่งนะคะ เนาะแอดจะคัดเลขวิ่งมาให้นะคะเพื่อนๆนะแล้วก็เลข6ชุดในชุดนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามารับชมกันนะคะ แล้วคลิปหวยลาวเดี๋ยวจะลงท้ายๆหน่อยนะคะอ่ะ วันนี้เราจะลงสูตร ที่ถูกนะคะเนาะลาวที่เท่าไหร่นะที่3นะคะเดี๋ยวเราจะลงกันในชุดนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวลาคลิปนี้ไปนะคะขอขอบคุณค่ะ